สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาสอนทำโมเดลง่ายๆนะครับ ก่อนอื่นเราก็เข้าไปที่ App Store นะครับ แล้วก็เลือกหาคำว่า BeautyCam นะครับ แล้วเราก็ไปอัปโหลดนะครับ แอป BeautyCam มานะครับ รอโหลดให้เต็มนะครับผม นะครับพอเต็มแล้วจากนั้นเราก็จิ้มเข้าไปที่ BeautyCam เลย แล้วก็ไปเลือกภาพที่เราต้องการทำโมเดลมานะครับ จากนั้นก็ไปคลิกที่วิธีเล่น AI นะครับ แล้วก็เลือกฟีเจอร์ Figure นะครับผม จากนั้นก็รอโหลดครับ โหลดแล้วก็จะได้ภาพแบบนี้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาสอนทำโมเดลง่ายๆนะครับ ก่อนอื่นเราก็เข้าไปที่ App Store นะครับ แล้วก็เลือกหาคำว่า BeautyCam นะครับ แล้วเราก็ไปอัปโหลดนะครับ แอป BeautyCam มานะครับ รอโหลดให้เต็มนะครับผม นะครับพอเต็มแล้วจากนั้นเราก็จิ้มเข้าไปที่ BeautyCam เลย แล้วก็ไปเลือกภาพที่เราต้องการทำโมเดลมานะครับ จากนั้นก็ไปคลิกที่วิธีเล่น AI นะครับ แล้วก็เลือกฟีเจอร์ Figure นะครับผม จากนั้นก็รอโหลดครับ โหลดแล้วก็จะได้ภาพแบบนี้เลยครับ